สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมโต้ง อัครนัฐนะครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับวัดธรรมมูลวรวิหารนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงอามนะครับ เนื้อทองแดงนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจังหวัดชัยนาทเหรียญนี้เนี่ยก็หลวงปู่สุขครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับท่านร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคงวัดบางกะพีนะครับแล้วก็หลวงพ่ออยู่วัด ดักขนนนะครับ อ่าโอเคคราวนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆบล็อกนี้นะครับอ่าเหรียญนี้นะครับมีด้วยกันสองบล็อกด้วยกันก็คือเป็น บล็อกหน้าใหญ่กับบล็อกหน้าเล็กนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกหน้าใหญ่นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มหูเชื่อม ข้างกระบอกนะครับอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นมือใหญ่ๆนะครับบล็อกหน้าใหญ่นะครับมือตรงนี้จะใหญ่ ใหญ่กว่าพอสมควรเลยครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกหน้าใหญ่นะครับวิธีการดู นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นกล้องด้วยกันเลยดีไหมครับอ่าโอเคปึ๊บนะครับอ่าขอไฟนิดนึง นะครับ อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ อ่า แล้วเพื่อนสังเกตนะครับ อ่าเป็นเนื้อทองแดงเพื่อนๆเห็นนะฮะ ลักษณะของเหรียญปั๊มนะครับอ่าผิวเรียบนะครับอ่า เห็นไหมฮะ ผิวไฟยัง อยู่ตามซอกเหรียญนี้นี่ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับอ่าใบหน้า นะครับนี่ ติดชัดนะครับ คมชัดนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับมือที่ผม เรียนให้ทราบนะครับเห็นไหมฮะมือท่านจะใหญ่ นะครับก็เป็นบล็อกหน้าใหญ่กับบล็อกหน้าเล็กนะครับ อ่าแล้วก็เพื่อนๆเราสังเกตนะครับนี่ ไหมฮะ จะคมชัดนะครับแล้วก็มีความลึกนะครับในตัวมีมิตินะครับ เหรียญสวยงามมากๆเห็นไหมฮะอ่าเพื่อนๆลองดูนะครับนี่ตรงส่วนนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้จะ เป็นเส้นลงไปลึกเลยนะครับได้มิตินะครับแล้วก็ระหว่างขาท่านเนี่ยจะมีมิติจะมีความลึกลงไปนะครับชัดเจนนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะอ่า มีความคมชัดแล้วก็ลึก นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผิวเหรียญกัน ผิวเหรียญเพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับถ้ามีเป็น หลุมๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเกิดจากการ รีดโลหะในสมัยก่อนนะครับอ่าอันเนี้ย เข้าขั้นว่าแท้เลยแท้นับหนึ่งเลยนะครับอย่างนี้ นะครับ อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูกันด้านข้างนะครับเป็นข้างกระบอกนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะ นี่ข้างกระบอกชัดเจนนะครับค่อนข้างจะเรียบนะครับ อาจจะมีการแต่งตะไบนิดนึงนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างก่อน ปึ๊บนะครับนี่เห็นไหมฮะ ค่อนข้างจะเรียบ เนี่ยนะฮะ นะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆเราดูด้านหลังนะครับนี่ นะครับเห็นไหมฮะ หูเชื่อมนะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะผิวเหรียญนะครับเกิดจากการรีดโลหะเนี้ยนะโอ้โห แท้เลยนะครับอย่างนี้นะครับแท้นับหนึ่งเลย นะครับ อักขระคมชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะ นี่ ปึ๊บ ฮะ นะฮะนี่ชัดเจนมากๆคมชัดนะครับ มีการแต่งตะไบนะครับนิดนึงนะครับ นะครับเห็นไหมฮะดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ คมชัดเหรียญสวยมากๆเหรียญนี้หายากมากนะครับเพื่อนๆ นะครับ เหรียญร้อยกว่าปีแล้วครับ สวยงามมากๆเลยถ้าหากเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ต้องการจะให้ผมเช่าผมยินดีรับเช่านะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะส่งไลน์นะครับส่งภาพนะครับเข้ามาให้ผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับเครื่องหมายแอดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ที โอ เอ็น จี แปดหก นะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะโทรเข้ามานัดหมายนะครับหรือโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ยินดีแล้วครับผมชอบมากๆนะครับคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองครับ แปด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สอง วันนี้ผมโต้งอัครนัฐและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ